ครับเราก็มาจอดรถตรง บริเวณณสระน้ำวัดดุลยะนะครับ วัดดุลยะเนี่ยก็อยู่ถึงก่อนเมืองไอดุถ้ามาจาก เมียวดีนะฮะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก เอ่อเราจะจอดรถแล้วก็นี่บริเวณ รอบๆที่จะเดินเข้าไปบนเจดีย์ข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็เอ่อมีบึงน้ำ มีดอกบัวบานเต็มเลย นะ เดี๋ยวจะมาถ่ายภาพนิ่ง ตอนช่วงเช้านี้ดอกบัวก็กำลังบานเลย ตรงจุดนี้นะนะฮะ แน่นอนเลยที่ จะต้องเก็บภาพนิ่งเพราะว่าจะก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก อ่าในฐานะที่หลุยเนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่หลุยช่วยอธิบายหน่อยว่าที่นี่มันคือที่อะไรอ่ะ
ที่นี่คือดุนยะครับผม
วัดดุลยะ
วัดดุนยักษ์
เอ่อส่วนเอ่อวัดมีเจดีย์อยู่ด้านโน้น
เจดีย์อยู่ข้างในตรงนี้
เอ่อตรงโน้นนะครับ
แต่ฝั่งนู้นหมู่บ้านหมู่บ้านดุนยะ
เอ่อ ตรงโน้นเนี่ยหมู่บ้านดุลยะ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปถ่ายเจดีย์
ครับผม
แต่ว่าแต่บริเวณเนี้ยที่เป็นสระน้ำแล้วก็มีภูเขาเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเจดีย์อยู่บนยอดเขาหลุยเราสามารถขึ้นไปบนยอดเจดีย์ข้างบนได้ไหม
ใช่ ไปเรื่อยๆได้แน่นอนครับมีทางขึ้นไป
มีทางขึ้นไป
ขึ้น
สังขารจะพาพี่ขึ้นไปพี่ว่าขึ้นไปข้างบนคงสวยมากเลยนะ
มัน
เอาเป็นว่าจะพยายามที่จะขึ้นไปจะค่อยๆขึ้นไปทีละสิบขั้นสิบขั้นจนกว่าจะถึงอ่ะโอเคเรารีบเดินกันไปเลยที่เนี่ย
สงกรานต์ประจำปีด้วยนะ
ตรงนี้
มีงานประจำปีที่นี่เลยใช่ไหม
ครับผมงานใหญ่ที่นี่
โอ้โห ที่เนี่ย สวยเช้าเนี่ยดอกบัวก็บานเต็มไปหมดเลย
มาก สวยมากที่สุด
นะแล้วก็ แล้วก็มีสระน้ำนะ สวยมาก ครับก็จะพยายามที่จะเดินขึ้นไปให้ถึงยอดเขาให้ได้นะครับ ด้วยความศรัทธาขอให้ลูกช้าง <laughs> ประสบความสำเร็จด้วยเถิด <laughs> นะครับ ก็ต้องอธิษฐานตรงนี้นะครับด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้านะครับก็อยากจะขึ้นไปข้างบนไปไหว้เจดีย์ข้างบนนะครับ ก็ขอให้ลูกช้างประสบความสำเร็จอันนี้ด้วยเถิดนะครับ <laughs> ขอให้ลูกช้างประสบความสำเร็จอันนี้ด้วยเถิดโอ้ยอ่ะเราจะ เข้ามา ใกล้ซุ้มประตูที่สอง ซึ่งซุ้มประตูนี้เขาทำเป็นลูกนกนกนกยูงจูบกันอยู่ ช่วงนี้ก็ลำธารน้ำไหล ไหลลินผ่านช่วงนี้นะครับเอาลอดซุ้มประตูที่สองซึ่ง กำลังซ่อมอยู่แล้วก็ เขาก็สร้าง เจดีย์ไว้อีกกลางน้ำนั่นอีกก็ยังสร้างไม่เสร็จ นะ ถ้า ใครมีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญที่วัดรุญยะกันนะ อันนี้ทางช่วงนี้ก็จะเป็นทางที่ เป็นดินละ แต่ดูทางขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นบันไดนะมันเป็นทางถนนลูกรัง เราจะมีความสามารถนะต้องต้องมีความสามารถขึ้นไป ก็ถือว่าเป็น เป็นการออกกำลังกายด้วย นะ มาทำบุญด้วย ครับพอขึ้นมาได้สักครึ่งเขาเนี่ยก็มาเจอ รูปปั้นพระพุทธรูปโบราณแล้วก็นะพระโบราณ วางอยู่เรียงรายตีนเขาเนี่ยนะครับ ดูแล้วก็ขลังมากเลยอะ ดู ดูโบราณจริงๆหลุยเล่าให้ฟังว่าอะไรนะ ที่เนี่ยมีตำนาน
ใช่
มีหนุ่มสาว
ตำนานตำนานนิทาน
ว่า
ว่าหนุ่มสาว
หนุ่มสาวหนุ่มเป็นคนจน
ใช่
ไปชอบผู้หญิงคนรวยเป็นลูก
ไป ชอบผู้หญิงลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน
เออเออ อ๋อเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
ทางทางบ้านคนเนี้ยผู้ใหญ่บ้านทางบ้านเนี้ย
เออ แล้วหลังจากนั้นก็โดนกีดกันใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
แยกกัน
ก็เลยก็ โดนกีดกันนะก็แน่นอนล่ะ ด้วยความรัก
ด้วยความรัก
นะด้วยความรักนะหญิงสาวชายหนุ่มก็เลยมาฆ่าตัวตายกันที่ภูเขาลูกนี้ใช่ไหม
ใช่ข้างบนนู่น
ข้างบนนู่นโอ้ ดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยอ่ะ ก็เลย ตั้งชื่อภูเขานี้ว่าอะไร
คือ เซมองโชคไงเซมองโชคตอง
เต็งมองโชตอง ตองแปลว่าภูเขาเต็งมองโชคือชื่อผู้ชาย
ใช่
อ๋อเต็งมองโชตอง อ่า อ่ะก็
จริงๆแล้วเขาเรียกว่าดงยักษ์นี่แหละ
เริ่มขึ้นชันอีกรอบแล้วครับ ตรงนี้หินเนี่ยเหมือนเหมือนเอาปูนมาทำเลยอะแต่ว่าธรรมชาติสร้างนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนทำ เหมือนกำแพงเลยอะ เขาเนี่ยนะครับก็จะมาเจอหินที่เหมือนคนมาเรียงเรียงเหมือนกำแพงเนี่ยนะครับเต็มเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ เหมือนกันดินไว้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ราบนะเป็นที่ราบแล้วก็เป็นทางเดินเข้าไปเลย แล้วก็จะผ่านนะเหมือนประตูอะครับเหมือนประตู ประตูหิน เนี่ย หินเรียงกันอย่างสวยงามเลยอะ เนี่ย เหมือนกำแพงเลยอะเนาะเป็นตั้งฉากตั้งฉากหมดเลยครับเนี่ย เนี่ย เป็นสภาพหินที่เขาเรียงกันโดยธรรมชาตินะครับเป็นกำแพง พอพ้นลานหินนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นบันไดที่ ที่เขาสร้างไว้ละ ก็จะเดินง่ายขึ้น ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ คำอธิษฐานของผมก็เป็นจริง ผมได้มีบุญขึ้นมาจนถึง ช่วงสุดท้าย ยอดสุด อ้าวยังไม่สุด เหลืออีกช่วงหนึ่ง มีศาลาไม้เก่าๆอยู่ พัง อ่ะต่ออีกนิดนึง เออใช่
เพราะมันหนัก
ครับเวลาเขาแบกปูนกันขึ้นมาก็คนละกระสอบเล็กๆแค่นี้เอง นะฮะแล้วก็มากองไว้เนี่ยเพื่อทำวัด นะเอามาคนละกระสอบเล็กๆ
ถ้าเข้ามาเยอะๆน่าจะ
ช่วงสุดท้ายแล้วครับอันนี้หลุยก็จะนำทาง
ทางป้อมผานี่
ฮะ
ทางป้อมผานี่ น่าจะปีนต้นไม้
เออ เออ
โอ้มีไฟ
เราก็มาเห็นวิวสวยมากเลย
โอ้โหสุดยอด สวยจริง
สุดยอดเลยใช่ไหม
สวยมาก เนี่ยมีคนอยู่นะเนี่ย
มีคนอยู่
มีเลย
เราก็มาถึง เจดีย์ด้านบนนะครับ หลุยก็มากราบพระ เดี๋ยวผมก็จะกราบมั่งนะครับ ครับ ก็มาถึง จุด สูงสุดของ เทือกภูเขานี้แล้ว
ครับผมขอตบยะ
ตามที่จิตอธิษฐานนะครับก็ขอ เดี๋ยวจะลงไปทำบุญข้างล่างนะครับข้างบนนี้ไม่มีพระอยู่นะครับ ฝนตก เดี๋ยวก็จะได้เห็นวิวสวยๆรอบๆเจดีย์ ไปเราไปดูวิวรอบๆเจดีย์กัน เอากล้องมาด้วย
โอ้โหแล้วมาขึ้นมาถึงนี่สุดยอด
โอ้โหสวยมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ พี่ว่ามันสวยกว่าต่องวายอีกอ่ะ ฮะหลุย สวยมากๆเลยครับ ขอให้บุญกุศลที่ตั้งใจทำครั้งนี้นะ จงส่งผลให้กับ ชาวพุทธทุกคนที่ดูนะครับแล้วก็ เชิญชวนขึ้นมาทำบุญกันที่ วัดรุญยะมาบูรณะเจดีย์บนยอดเขา ซึ่ง เป็นเจดีย์อยู่สี่องค์นะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากแต่สวยงามมากเลยครับ ผมจะให้ดูวิวรอบๆเจดีย์นะครับ ก็ เสียวด้วยนะครับแต่บอกไม่ถูกว่าสวยขนาดไหน สวยมากๆ เราจะมองเห็นวิว ไปรอบๆเลยครับ อ๋อมีเจดีย์อยู่ทางเขาโน้นอีก ทั้งหมดมีเจดีย์อยู่ทั้งหมดนะห้าองค์ สวยจริงๆครับ
นี่มันโทรไปเนี่ยนะ นี่จำไว้
ครับก็เป็นสถานที่พุทธศาสนาพุทธสถานที่สวยงามมากนะครับบนยอดเขาดุนจะ ที่เมืองไอดุ เมืองพะอังเนี่ยนะครับ ก็ แต่ว่า มีคนขึ้นมาน้อยยังขาดการบูรณะซ่อมแซมนะครับ แต่สวยงามมากๆจริงๆนะครับ คุ้มกับการเหนื่อยที่จะเดินขึ้นมาเลย ครับก็เดินกลับแล้วครับหลังจากที่ ขึ้นไปนมัสการเจดีย์ แล้วก็ได้ถ่ายรูปได้ชมวิว ก็ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงทั้งขึ้นทั้งลงทั้งไปยืนชมวิวอยู่ข้างบนนะครับ ก็ได้ออกกำลังกายได้บุญได้ความสุขได้ความอิ่มเอมใจมากๆเลยครับ ก็ได้มาร่วมทำบุญนะครับกับเอ่อกับวัดนะครับเพื่อพัฒนุบำรุงศาสนานะครับ อนุโมทนาครับ